วันนั้นที่พี่ญาเจอเขานะเขาหน้าเขาทุกข์มากเลยแต่
อืม
พอเขาเจอพี่ญาก็พ้นทุกข์เลย ไม่ต้องไปบริจาคเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน
อืม
จะได้บุญแค่เราทำให้สีหน้าเขาเปลี่ยน่เนี่ยเราก็ได้บุญแล้วพี่ญาเรา
ใช
แล้วเนาะอืม
ภูมิใจมากเลยกับไรเดอร์คนนี้รู้ว่าไปส่งข้าวบ้านไหนเอาน้ำพริกพี่ญาไปขายวันนั้นซื้อไปพันกว่าบาท
ใช่ค่ะ
ขายวันเดียวหมด
วันนี้งบห้าพันกว่า
นั่นเห็นไหมมีทุนเล่นไหม
เห็นพี่ญาแล้วพี่ญายิ้มให้แค่นั้นแหละ ไม่รู้แบบน้ำตา
ร้องไห้เลยจะร้องอีกแล้ว
เหมือนนางฟ้าที่แบบมามาช่วยยกยกภูเขาออกจากอก
แต่ก็มีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย
เกิดมานานแล้วเนาะแล้วไม่ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอแบบพี่ญา ชื่ออมรแม้นชัยภูมิค่ะ ชื่อสา
พี่สาพี่สา
พี่สา
รู้สึกยังไงจะเออพี่ญานี่คือเป็นคนเหมือนกับช่วยชีวิตเราเลยไหมพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเป็นอะไรที่วันนั้นนี่แหละคือคือคนที่เราเราเฝ้าเฝ้าดูอยู่
อ่า อืม
เอ่อพอพอเห็นพี่ญาแล้วพี่ญายิ้มให้แค่นั้นแหละ
ค่ะ
ไม่รู้แบบน้ำตา
ร้องไห้ เข้าไปวันแรกเขาขายหมดเลย
หรอพี่อยู่แถวไหนคะ
อยู่คลองหกแถวราชมงคลนะคะ
หรอค่ะเขาพี่รู้จักพี่ญาจากไหนอ่ะ
ค่ะ อ่าติดตามพี่ญามาตลอดนะคะ
อ่าจ้ะ
อืม
เพราะว่าตั้งแต่อยู่ดินแดง
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านั้นเป็นยังไงบ้างเราทำไรขับไรเดอร์อย่างเดียวพอ
โอ้ทั้งวินทั้งวินมอเตอร์ไซค์ทั้ง
รายได้พอได้ไหม อ่า
อ่า หลายหลายอย่าง
ค่ะ
ทำทำมันก็ยังยังไม่ไม่ใช่ใช่
ไม่พอไม่พอ
อ่าอ่า
ค่ะไม่พอ
แล้วก็หน้าเขาวันนั้นหน้าเขาทุกข์มากเลยนะ
อ่า อ่า
เขาเห็นพี่ญาแล้วเขาร้องไห้เลยนะ
เออ
พี่ญาก็เลยให้กำลังใจเขาแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำไปให้เขาไปส่งข้าวบ้านไหนเอาน้ำพริกพี่ญาไปขายด้วย
เออ
เขาบอกว่าสำเร็จภายในหนึ่งวัน
อืม
หน้าเปลี่ยนเลยไหม
อือหือใช่ค่ะ
ขายหมดวันนั้นซื้อไปพันกว่าบาท
ใช่ค่ะ
ขายวันเดียวหมด
วันนี้งบห้าพันกว่า
นั่นเห็นไหมมีทุนเล่นไหมมีทุนแล้วเขาแค่เอารูปพี่ญาไปแขวนเขาที่รถอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เวลาพี่ญาบอกว่าให้เดินไปบ้านไหนไปส่งข้าวก็เอารูปพี่ญาไปด้วย
อ่า
และเขาซื้อไปสามห้าเขาไปขายหกสิบบาท
อืม
ดีไหมล่ะชีวิต
อืม
อืม
ใช่
ดูดีเลย
หกสิบนี่คือลูกค้าลูกค้าเป็นคนตั้งให้นะคะ
ลูกค้า
ค่ะ
เพราะว่าพี่อะคิดว่า
ให้เอง
จะแพงไปไหมราคาถ้าขายสี่สิบห้าแพงไหมคะถามลูกค้าเนาะ
อ่า
ลูกค้าบอกพี่หนูเคยซื้อห้าสิบห้าสิบห้าหนูให้พี่หกสิบเลย
นานลูกค้าพี่ญา
เป็นอะไรที่แบบเราเราปลื้มกับลูกค้าที่ที่เขานั่นเนาะบางที
ที่เขาตอบรับเรา
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ อืมค่ะ
เอ่อพอพอเห็นพี่ญาแล้วพี่ญายิ้มให้แค่นั้นแหละไม่รู้แบบน้ำตา
ร้องไห้เลย
กำลังใจขึ้นมาเลยเนาะ
ไปไปส่งอาหารเอาเอาเหน็บไว้ด้านข้างลูกค้าบอกเอ้าพี่ขายขายน้ำพริกพี่ญาคนลุมด้วยเหรอเขาถามคือว่าใช่ตัวจริงพี่ไหมแล้วพี่ญาไปไปเจอพี่ญาจริงเหรออะไรเงี้ยก็เอาป้ายให้ดูหนูอ่ะซื้อสั่งสั่งที่เมื่อก่อนแกอยู่ดินแดงอะไรเงี้ยบอกว่าโอ้ยถ้าพี่ขายนะหนูเอากับพี่เลยแหละอะไรเงี้ยคือเป็นการตอบรับที่
อ่า
มันเขาอธิบายยังไงไม่ถูกว่า
คือมีความสุขคือ
อืม
ค่ะ
ประสบความสำเร็จแล้วมีความสุขพูดง่ายๆคือเขาพ้นทุกข์ แล้ว
ค่ะ
วันนั้นที่พี่ญาเจอเขานะเขาหน้าเขาทุกข์มากเลยแต่
อืม
พอเขาเจอพี่ญาก็พ้นทุกข์เลยเพราะเขาได้ขายของที่โดยไม่ต้องแบบว่าลงทุนเยอะ
อืม
แล้วลูกค้าตอบรับดีลูกค้าให้เงินเขาโดยไม่ต้องไม่บอกว่า
ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องถามอะไรเยอะเลย
แพงไม่ถูก
เพราะว่าเขารู้ว่าเขาจะได้ของดีของอร่อยอ่า
ไม่ ใช่เขาคิดว่าอุ้ยฉันให้ไปเลยเธอเอามาให้ฉันถึงบ้านเนี่ยสามร้อยฉันก็กิน
ใช่ค่ะ
อืม
อืมลูกค้าสุดยอดเลยนะ
นั่นแหละ มีมีป้ายพี่ญานี่ก็ อุ้ยมีเหรออะไรเงี้ยมีมีน้ำพริกอันนี้อันนี้ไหมอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่แบบพี่ก็ไม่รู้นะว่ามีน้ำพริกอะไรบ้าง
พี่ญาเนี่ยบอกให้เขาเอาลูกพี่ญาติดมอเตอร์ไซค์ไปแล้วน้ำพริกอ่ะไปขายสมมติว่าเราไปไปส่งข้าวบ้านไหนแนะนำไปมีน้ำพริกพี่ญาคุณกินไหมง่ายๆพี่ญาบอกเขาง่ายๆเลยแนะนำง่ายๆแล้วมันก็ขายได้โดยตัวมันเอง
อืม ค่ะ
เรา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 อยู่ได้แล้วเราก็ส่งต่ออาชีพที่มันแบบว่ายั่งยืนให้ลูกค้าลูกค้าถึงอยากมาไงจริงๆเลยลูกค้าพี่ญานี่ไม่ธรรมดานะแต่ละคนนี่คือจิตใจเขาแน่วแน่เลยว่าพี่ญาจะไปอยู่ที่ไหนฉันจะต้องตามพี่ญาไป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ตามไปตามไปอุดหนุนกันนี่เห็นไหมนี่นี่
จริง เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ขนาดเราเปิดโกดังวันแรกเนี่ยวันเนี้ยื
อ ม วันนี้คือวันเปิดวันแรกด้วยนะอ่า
แล้วโกดังเราเนี่ยคือเราซื้อโกดังต่อเข้ามาไงเราก็เลยไม่ได้ทำอะไรมากมายไง
ค่ะ ค่ะ อ่า พี่อยู่ตรงไหนนะ อยู่อยู่ละแวกนี้ใช่ไหม
อยู่อยู่ย่านแถวคลองหกคลองเจ็ดนะคะ
เออ ถ้าใครจะสั่งจะสั่งน้ำพริกผ่านพี่
คือ
โทรไปที่ที่เบอร์อะไร
ค่ะ
เออ บอกเบอร์เลย
ศูนย์เก้าแปด
จ้ะ
สองเก้าแปดเจ็ดสี่เจ็ดสี่ค่ะ
เจ็ดสี่เจ็ดสี่ โอเคค่ะ
ค่ะ
พี่สาเนาะ
จ้า พี่สา
ใช่ค่ะ
นี่มาสั่งพี่สาเดี๋ยวพี่สาบิดไปส่งเลย
ถูกค่ะ
ค่ะ
ละแวกเราถ้าถ้าถ้าไกลกว่านั้นเราก็จะใช้บริการ
<laughs> ก็เดี๋ยวบวกค่าน้ำมันไปอืม
เออ
พี่ญาชอบตรงไหนเวลาพี่ญาช่วยใครแล้วก็มีความสุขเขาจะยิ้มได้เห็นไหม
จ้ะ อืม หน้าตาแบบว่า
จริงหน้าเปลี่ยน
เออจากคนอมทุกข์เนาะ
บางที บางทีลูกค้าบางคนเขา
ใช่
อืม
ก็เขาก็แหย่นะว่า
ค่ะ
ทำไมแม่ค้าไม่พูดเลยอ่ะ เอ่อยิ้มอย่างเดียวอะไรประมาณเนี้ยแบบเราเราไม่รู้จะอธิบายยังไงว่า
<laughs> อ่า อ่า อืม
อันเนี้ยของเขาดีจริงๆนะคะอะไรเงี้ย
ค่ะอืม
เราพูดได้แค่นี้ว่า ถ้าถ้าคุณเคยกินแล้วคุณคุณจะแบบไม่ต้องไม่ต้อง ว่าอันนู้นอันนี้ว่ามันเป็นยังไงรสชาติยังไงใช่ไหมคะ
อืม
คือสามารถที่จะบอกต่อได้เลย
คนเรานะพี่ญาบอกว่า ไม่ต้องไปบริจาคเงินเป็นร้อยล้านพันล้านถึงจะได้บุญแค่เราทำให้
อืม
ใช
สีหน้าเขาเปลี่ยน่เนี่ยเราก็ได้บุญแล้ว
ใช่ มันคือบุญสุดที่สุดแล้วเนาะอืม
ใช่ไหม พี่ญาภูมิใจมากเลยกับไรเดอร์คนนี้รู้ป่ะเพราะพี่ญาเห็นแบบเปลี่ยน
อ่าอ่า
เออแบบแบบ
เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลัง
ไหนบอกบอกความในใจความรู้สึกให้กับพี่ญาหน่อย เออ
เป็นไงคือได้เจอพี่ญานี่รู้สึกยังไงบอกมาเลย
สุด สุดสุด โอ้ยเหมือนเหมือนนางฟ้านางฟ้าที่แบบมามาช่วยยกยกภูเขาออกจากอกเพราะว่าส่วนตัว
พูดแบบ
เขาเรียกอะไรอ่ะเกิดมานานแล้วเนาะแล้วไม่ไม่เคยเจอไม่เคยเจอแบบพี่ญาถึงได้วันนั้นแบบ
ทั้งทั้ง
ไม่รู้มันกั้นไม่อยู่
ทั้งทั้งที่เราไม่ได้เป็นอะไรกัน
ใช่ค่ะใช่แล้วคิดว่าเราเราจะเจอพี่ญาไหมเนาะมานั่งมานั่งอยู่นะคะ
พี่ญาอยากจะบอกว่าเหมือนพี่ญาขายความสุขให้ทุกคนแค่นี้เอง
ค่ะ นั่นแหละ
คือเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย
อืม
นะ
นั่งนั่งอมทุกข์พอพอเห็นพี่ญาแค่นั้นแหละแบบอืมใช่เลยอันนี้แล้วคนนี้แหละที่เราที่เราต้องการเจอแบบถึงถึงได้แบบ
ค่ะ
มันพรั่งพรูแบบบอกไม่ถูกอ่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ เออ
ใช่ชีวิตชีวิตดีแล้วก็เป็นเป็น
อ่า
จะร้องอีกแล้ว
<laughs>
จะ
อธิบายไม่ถูกแล้วค่ะว่า
อ่า
ข้างในเราแบบเราตื้นตันเราปลื้มเราแบบบอกไม่ถูกอ่ะ
ค่ะ
พูดไม่ได้เลยต้องร้องไห้ออกมา
ค่ะ
<laughs> นี่
ดีใจด้วยนะที่พ้นทุกข์แล้ว